ง้าวกวนอูฮองเฮาเจ้าบอนสี บอนขายดีตีตลาดไม่ขาดสาย บอนมงคลวันนี้มีมากมาย จะบรรยายทั้งฮองเฮาง้าวกวนอู สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเก้าเล่าเรื่อง วันนี้ก็มา ชมบอนสีต่อไปอีกนะครับ วันนี้เสนอบอนสี2ชนิดครับ ง้าวกวนอูหรือกวนอู และฮองเฮาครับ ไม้สองชนิดนี้ก็เป็นไม้มงคลทั้งสองอย่างแล้วครับ การปลูกการดูแลก็คล้ายกัน อันดับแรกพูดถึงง้าวกวนอูหรือกวนอูครับ ง้าวกวนอูหรือกวนอูเป็นไม้ประดับที่มีใบสีสันสวยงาม มีใบสีแดงเข้ม ใบแข็ง และหนา สวยงามมากๆครับ ลำต้นแข็งแรง เลี้ยงง่าย ชอบแดดรำไร ชอบน้ำมาก ชอบอากาศร้อนชื้น สามารถรดน้ำวันละ2 ครั้งได้ครับ เป็นไม้แยกหน่อ จากต้นแม่ ท่านสามารถเลือกต้นบอนสีที่ท่านต้องการได้ครับ บอนสีเป็นไม้ประดับที่มีใบสวยงามและเป็นไม้มงคล มีสีสันที่หลากหลายแปลกตาและเป็นเอกลักษณ์จนได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบ ในสมัยโบราณ บอนสีเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกติดไว้ในบ้านพักอาศัย จะทำให้บ้านที่ปลูกมีความสุขความเจริญเป็นสิริมงคลแก่บ้านพักอาศัยทำให้คนในบ้านมีความสุขครับ บอนสีฮองเฮา ฮองเฮาเป็นบอนสีเป็นไม้ประดับที่มีใบสวยงามและเป็นไม้มงคล มีสีสันหลากหลายแปลกตาและเป็นเอกลักษณ์จนได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบ ในสมัยโบราณบอนสี เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกติดไว้ในบ้านพักอาศัยจะทำให้บ้าน ที่ปลูกมีความสุขความเจริญเป็นสิริมงคลแก่บ้านพักอาศัยทำให้คนในบ้านมีความสุขกันนะครับ การปลูก บอนสี ควรจะปลูกในที่มีความชื้นและไม่มีแสงแดดร้อนจัดเกินไป ดินใช้ดินที่มีอินทรียวัตถุผสมด้วย เช่นพวกซากใบไม้ที่ผุย่อยสลาย นิยมใช้ใบจามจุรี ใบมะขาม และควรใช้ปุ๋ยชีวภาพนั่นก็คือปุ๋ยคอก และไม่ควรเยอะเกินไปเพราะดินจะเค็มทำให้ดินเสื่อมและต้องรดน้ำทุกวัน ตอนเช้าและตอนเย็น อย่านำกระถางไปตั้งในที่แดดร้อนจัดเพราะใบจะไหม้และต้นก็จะตายครับ การให้ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ควรใช้ปุ๋ยคอกมูลหมูและมูลไก่ ส่วนมูลวัว เมื่อใช้ไปนานๆจะทำให้ดินและทำให้หัวเน่าได้ง่าย ปุ๋ยเคมีใช้สูตรเสมอเช่น 16 16 16 ในอัตราต่ำๆจะช่วยให้ใบดกและสีสวยครับ สำหรับการรีวิวบอนสี ง้าวกวนอู และฮองเฮาก็จบด้วยประการฉะนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกแรงใจนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ